สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ <laughs> สวัสดีค่ะคุณพ่อ พ่อเป็นจะได้ถึกเลขบ่
ว้าวว้าว
หมากัดบ่เนี่ย
ว้า
ไล่เห็นเนี่ย อ้าวก็บอกคักบอกแน่ มีแปดกับสองเนาะ
ก็เอาไปใส่หากับสามมันกะ
<laughs> สวัสดีค่ะพ่อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มาแต่สายเมื่อกี้หนูมาอยู่แล้วรอบหนึ่ง
โอ้ยไปเบิ่งควาย
บ่ จะได้ควายหลายตัวเนาะ โอ้เลขอีพ่อ
บุญธรรมบ่มานำบ่
บ่เพิ่นอันมาทีหลัง อัน เลขอีพ่อเขาสองสามนั่น สองสามสามสองนั่น
อืม
โอ้ เอฟ ซี ว่าคือมาแล้วเนาะบาทนี่ หนึ่งเขาบ่พ่อ
ว่าสิอุ่นเขา
โอ้อุ่นเขา อ่ะพี่น้องสวัสดีพ่อโหแล้วก็ เอฟ ซี สุกูสุคนเด้อพี่น้อง ว่าสิมาตามความฝันเมื่อวานนี่
เออมาบ่
บ่ได้ฝันบ่
มา บ่ได้ฝันดอก
น่ะเจ๊ต่างว่าอยู่ไก่มาบ่ทันเด้วว่ะ หนาวอยู่บ่พ่อ
หนาวเด้
โอ้นะคะ
ไผถ้าอยู่เทิงรถเด่นคือบ่
โอ้อัน มากับลูกชาย
ที่
โซเฟอร์อันนั่นบ่อยู่ ค่ะ มาขัดจังหวะอุ่นเขาพอดีมาแสดงความดีใจก็
เออเออเออโอ้ยก็ดีใจตก
อีพ่อตัว บอกเลขถึก เอฟ ซี ผู้ใดได้เบิ่งแน่นอทักทายแน่เด้อ นะคะ บางคนก็อาจจะ ได้เบิ่งแน่บ่ได้เบิ่งแน่เนาะพ่อเนาะ
เออ
คันว่าได้เบิ่งก็ทักทายกันมานะคะ นึ่งข้าวกินผู้เดียวเนาะพ่อเนาะสำบายเนาะ ไปเบิ่งเมื่อกี้หนูมาอยู่ว่าพ่ออั่นไปเบิ่งควาย ไปทางขุนก็เลยแวะไปหาพ่อชัย
พอใส่เดี๋ยวเป็นยังไง
ว้ายเลขเขาสามตู่พุ่นเนาะ โอ้
เอาเต็มเต็มเด้อ
ถามว่าถือกอยู่บ่หนูถาม <laughs> ถือกอยู่พ่อได้แก่อยู่ซั่น
เออ
<laughs> โอ้พ่อชัยก็แน่นอนเขาสามตู่ไงพ่อ ของพ่อชัยเขา
เขาบน
เจ็ดเก้าเจ็ด เจ็ดเก้าเจ็ดของเพิ่น
มันไปถือโต๊ดมันบ่เป็นเจ็ดเจ็ดเก่าเนาะ
แม่น แม่น กะอันนั่นเพิ่นก็ให้ตรงๆเก้าเจ็ดเข้าสองตัวก็เข้าก็เข้ากลับเนาะ
ครับเอา
กับเข้าโต๊ดนะคะ แต่ว่าของพ่อก็แม่นเด้
มองว่ามันจังไดตัวใส่มันก็หากับสามเท่านั้นเนาะ
เนาะ
แปดกับสองมันสิไปใส่หยังก็ยังบอกอยู่เนาะว่าไปใส่นั่นล่ะ
<laughs> แน่นอนอยู่ว่าสองสองสาม สองสามสามสองเขียนให้ เอฟ ซี กลับนำเด้
เออกลับเบิด
นั่นแล้ว
เรียกซุ่มนี่
เขียนกลับเบิดให้ เอฟ ซี เบิ่งนั่น
กับสาม สามสองสองสามกับสามหาหาสามมันบ่ล่ะ
แม่น
ห่วยสามแปดแปดสามแม่ก็ห้าแปดแปดห้า
แมน แมน
แปดสองสองอันแปดแปดสองสามสามสองก็แล้วกับ
สอง สองแปด
ห้าห้าแปดแปดห้า
ค่ะกับสองแปดพร้อมแม่นบ่
อ่า เออกับสองแปดเท่านั้น
มีเท่านั้น
เออมันก็เลขเท่านั้น
เนาะพ่อ ก็บ่ได้หลายที่แรกก็ว่าสิรอความฝันเพราะว่าพ่อบอกว่าเพิ่นมาบอกสองงวดแล้วแม่นบ่ล่ะตอนนั้นบัดนี้งวดนี้หากบ่ได้มาบอกเนาะ
อืม บ่ได้มา
อืมพอดีล่ะ
แต่หังก็มีมาอยู่หรอกมันมาหลีกพ่อใหญ่ไปอีกแล้ว
บ่
มันมาว่าสามศูนย์พ่อใหญ่ก็ซื้อสามศูนย์
โอ้
มาเสียกเรียกเจ้าของเพิ่นบ่เอาเฮ็ดจังไดตัง
นั่นเห็นนะขาดสิบ่ได้หนูก็บ่ถูกได้งวดว่างั้นพ่อ
เอาก็ยากหัวมัน หืม
หนูก็มักแปดหารถทะเบียนรถหนูนะหนูยังว่าให้พ่อฟังนะ
อืม
สามศูนย์แปดห้าน่ะนะหนูก็ยังว่าค่ะแล้วก็เว้าเลขรถทะเบียนตรงกันหนูว่า
มันน่ะบ้า
อ่า
ต้องเข้าแม้ตรงนั้นก็เราเอาไปมันก็ต้อง
อ่าจกเข้า อืม
มันก็ต้องได้
บ่จุฟื้นแล้วพ่อเอาแกะเอ็ดเข้าไปนำพ่ออุ่นข้าวเอาจกข้าวเย็นจกข้าวเย็นคุยกันไปทักทายกันพี่น้องแต่หาหน้าที่ก็พอได้
อืม เออ
เอฟ ซี ได้เห็นได้เบิ่งแสดงความดีใจเธอโศกเธอหมานก็ทักทายมาเล่นน้ำแน่นะคะบ่แน่เด้เธอ เอฟ ซี เพิ่นได้เบิ่งได้เห็นน้ำแน่ผู้เฒ่าผู้แก่คันว่าเห็น เอฟ ซี ถือเพิ่นก็สิได้ดีใจน้ำแน่เนาะได้เบิ่งบ่เนาะพ่อ
เออ อืมแต่ว่าเจ้าของบ่ถือกระทางหัวมันหรอกเจ้าของมันสด
อืมอยากบอกหมู่นี่แหล้ว
อืมไปเอาตัวอื่นพุ่น
ค่ะพ่อใส่ถือบ่หนูถามถืออยู่เพิ่นว่า
ได้อยู่หรอก
พอได้แก้อยู่เพิ่นว่าได้เรื่อยๆอยู่เพราะว่าอันเลขเพิ่นเข้าสามโตมาสามสี่งวดแล้วเพิ่นว่า
เออ
เลขว่า
นั่นล่ะก็จังมาใหม่
จ้ะ
อีกจักสองสามมื้อก็จังมาเอาไปให้เขาเบิ่ง
กะว่างวดนี้ก็
คือเก่ามันนั่นแหละ
เป็นเลขเอ่อคำนวณคือเก่าเนาะพ่อเนาะ
อืม
เดี๋ยวจังมาใหม่มารอบอันของพ่อชัยพุ่นล่ะเพิ่นว่าอีกสองสามมื้อจังมาว่าซั่น
อืม เออไปซั่น
สิมารอบเดียวกันพุ่นล่ะอืม
เอามาเห็นหน้ากันจังซี่กันมันเข้าก็เห็นหน้ากัน
ค่ะ บัดยามบ่มาเขาดีซะเด้เนาะ <laughs>
เออ มีงวดนี่ตัวมันว่ามันจะไปถิ่มก็ยังบอกว่าอย่าถิ่มเด้อ
อ่ะ พ่อก็สั่งคักเด้เนาะพ่อเนาะ
ซุ่มร่อง สั่ง อยู่ได้
อ่า
อย่าไปถิ่มมันเรียกกับ
อย่าไปถิ่มมันว่าติพ่อ
เรียกมันก็บ่หลายคูมันเรียกกลับกันซื่อๆเนาะ
อืม พ่อเนาะไปใส่หัวให้
คันว่าเรียกบ่กลับมันก็บ่หลายปานนั้นน่ะเนาะ
เนาะ
มันก็มีสองสามกับแปดห้าเท่านั้นตัว
จ้ะแน่นอนแน่นอนเขาอ่อนดีบ่พ่อ
เออ
เอาอีหยังปิดเอานี่บ่ปิด
ขุดฝามันอันนี้เทิง
นี่สบาย ดังฟื้นแล้วมันจังสบายเนาะ
เออ นี่ละเขาหน้าปังเขาแดงนั่นล่ะนี่
อืม อันนี้บ่
เออ เขาก็ขอหยิบสองนั่นละ
โอ้ ข้าวหน้าปังบ่พ่อ
เออ
มันอ่อนได้ข้าวหน้าปัง
วันตัว
ค่ะ งวดที่แล้วพ่อให้สามคู่ งวดหน้ากะ งวดนี้กะจะให้หลายเนาะพ่อเนาะ
เออกะจังมา
บ่เอาหลาย
ให้เฮ็ดคำนวณเบิ่งก่อน
เอาน้อยๆแคนๆ พอใส่พอใส่เพิ่นให้ไปแล้วเด้บางหันหนูไปบางหัน
พ่อก็ยังบอกว่า เจ้
<laughs>
ให้ไว้แต่ดอกเพิ่นน่ะ
บ่ทันได้ให้เบิด
พอบ่บ่ทันได้เฮ็ดมันเพิ่นบ่ยากหยังเนาะ
เพิ่นบ่ทันได้ให้เบิด เพิ่นให้อั่นที่แรกหนูว่าหนูบ่ทันได้เอา
อืม
บัดนั้นจั่งสิมาใหม่หนูมาเล่นซื่อๆจักห้านาทีหนูว่าพ่อ เอฟ ซี บ่ลืมหนูว่าจั่งซี้
อืม
เพิ่นก็เลยบอกว่าเอาเอาไปซะก่อนสองตัวว่าซั่น <laughs> เพิ่นก็เลยเอาให้ พ่อมักตัวใดงวดนี้
ใส่
สำหรับงวดนี้มักตัวใด
ยังบ่ทันได้เฮ็ดอยู่
บ่
ให้ว่ายากนำมื้อนี้ละไปเกี่ยวหญ้าเกี่ยวโยมายังบ่ทันได้บายฮอดสมุดมา
อืม ค่ะ
ขีดมาเขียนมึง
สี่สี่สี่ โอ้เจ็ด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 เก้าพี่น้อง
เออ
เจ็ดเจ็ดเก้ากับสองสามนะคะสำหรับตัวเลขเนาะ มีคนซื้อนำอยู่บ่แถวนี้ เจ้าบ่จักเนาะ
ใช่
เจ้าบ่ได้เบิ่ง
เขาก็
สิมีคนเบิ่ง
บ่มีบ่มีผู้ซื้อนำดอกแม่นเว้าแล้วเขาก็
<laughs> บ่จ้า
บ่ซ่าแล้วเนี่ย
<laughs>
เออบ่ซ่าก็ทางเขาสิปล่อยไว้
ค่ะ บ่เป็นหยังพอให้
เขาก็ถามอยู่
เอฟซี เบิ่ง
เขาก็ปล่อยปล่อยตัวใดล่ะพ่อใหญ่เขามาหาสัญโย
นะ บ่
ก็สองกับแปด
ค่ะ
โตมาโตหนึ่งกะโตมันดีก็สองกับแปดแล้วก็สามกับห้ามันดีว่ะ
ค่ะ
จับให้เข้าเจ้าก็จับสองสามสามสองกับแปดห้าห้าแปดเท่านั้นได้แล้วว่ะกับแปดสองสองแปดเท่านั้น
เนาะ
มันเลขเป็นเลขกลับกันเลยซื้อ
พี่น้องเลขพ่อโหเข้าแล้วเด้อพี่น้อง แต่ว่าก่อนหน้านี้นั่นเขาจนถามหาพ่อโหตลอดตัวยามสิซื้อเลข
อืม
นะคะ ช่วงช่วงเมื่อกี้ที่หนูบ่มานี่มันเข้าจักงวดก็สามบ่
โอ้ยมันเข้าไป
ตั้งแต่หนูบ่มานั่นเขาฮอดสามตัวบ่แม่นติ ที่หนูบ่มานั่นเขาตั้งหลายงวดว่าซั่น
เออ
สามตัวก็เข้าว่าซั่น
สองสองหนึ่งนั่นก็เขา
ค่ะ
แล้วก็มาสามหกหกสามก็เขานี่บ่ได้ซื้อหลายตัวกันซุ่ม
ค่ะ อื
คันมันมา
ม อืม
คือว่าวังหันตีมันมาผิดศูนย์หนึ่งเก้านี่โอ้ย
ผิด
แสบเลย
เลขบ่ได้ผิด แต่คนซื้อผิด
อืมคนซื้อผิดตัว
<laughs> งวดเมื่อกี้ก็ถูกอยู่แต่ว่าบ่ได้ซื้อศูนย์เก้าว่าติ
อืมก็จะสั่นละ
ค่ะ
มันบ่ซื้อ
เอาก็ถือว่าอ่ามาทักมาทายกันแสดงความดีใจคันผู้ใดได้เบิ่งกะคอมเมนต์มาพี่น้องคันผู้ใดโชคผู้ใดหมานทักทายมาแน่
เออ อืม
ถ้าใครนะคะที่อยากจะติดตามตัวเลขของคุณพ่อโหลองคอมเมนต์มาดูว่าจะให้ตามตัวเลขของพ่อไหมสนใจตัวเลขที่พ่อบอกหรือเปล่าตัวเลขที่ให้มามากน้อยหรือยังไงชอบหรือไม่ชอบลองคอมเมนต์มาดูเนาะพ่อเนาะ
อืม จังสั่นแล้วไง
ถ้าผู้ใดมีตัวใดลองมาแลกเปลี่ยนกัน
อืม
แม่นบ่ค่ะพ่อ
ก็จังสั่นตัว
คนเฮามันมักบ่คือกันเด้
มันก็จังสิ เออ
จ้ะพ่อชัยเพิ่นให้มาแล้วงวดนี้หกกับสามเดี๋ยวถ้ามื้อใดเฮาอั่นอีกจักสองสามมื้อจั่งสิมาเบิ่งว่าพ่อโหเพิ่นเฮ็ดเพิ่นสิได้ตัวเด่นคือพ่อชัยบ่
อืม
เนาะพ่อเนาะ
เออก็จังสั่นตัว
อ่ะ
ก็จังมาใหม่
สำหรับงวดที่แล้วอีพ่อก็ฟันมาฟันมาว่าจังใดก็มีแปดกับสองงวดนี้ให้ เอฟ ซี นี่พิมพ์รอเลขที่พ่อจะฟันมาว่าจะเน้นตัวไหนตัวไหนจะมาแน่นอนเอาจังสันเนาะพ่อเนาะบ่รบกวนนี่พ่อแล้วเด
อืม เออ้เออเออสาธุ
อ พ่อหวัดดีค่ะ
ลูกไป
สาธุหนูก็บ่ถือว่า <laughs> แม่นถือก็จะได้แบ่งให้พ่อใส่นำอยู่
คือกัน
ไปเอาตัวอื่นนี่แหล้วตัวมันบ่ถืออ่ะพี่น้องขอบคุณคุณพ่อโหนะคะที่ทักทายเนาะแล้วก็เอ่อเล่าตัวเลขสู่ฟังในงวดที่แล้วนะคะแบ่งปันแนวทางให้กับ เอฟ ซี เนาะก็ถือว่าเขาสองสามตรงๆนะคะสำหรับงวดที่ผ่านมาให้ เอฟ ซี พิมพ์รอนะคะพิมพ์รอไว้ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์นะคะแล้วก็ย้ำนะคะว่าคลิปที่เราเอ่อถ่ายทำมานะคะเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะใช้สติใช้วิจารณญาณในการรับชมขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกแชร์ค่ะสวัสดีค่ะใช้วิจารณญาณในการรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ